ยีติปิโสภาขวาระหัสมาสาม ผโทวิชาจารณสัมปันโนส,สุขโตโลกวิทุอนุตโตโลปุริสัทธรรมสาริสัทธทวมโนสานังพูทโทภาควาติสวะคาโต ว่าตาทามโมสังเทติโกากาลิกโกเอหิปัสิกโกโอปะณีิโกปัจตังเวทิตาโพวิญญยเฮติสุปฏิปันโนภาขาวว่าตวสาวกสังโฆอุอชุปฏิปันโนภาขาวว่าตวสาว กะสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอาทาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกะส สาโฆอาห,นาหนาุนายโยปาหุนายโยทาขินายโยอัญชลิกะละณิโยอนุตรังปุญญาขตีตังรักาสาติ ติปิโสภาคาวาอรหังสัมมาสัมพุทโธเวทะจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตโลปุริสะทรมสาริสัทธาเทวมานุสานังพุทโธภาคาวาติติปิโสภา าวาอรหังสัมมาสั ุูโทวีชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโตโลปุริสัทธามาสาริสาทาทัทธทวมโนาสานังพุโทโผขวาติติปิโสผขวาอารัมสัมมาสามัมุูโทวีชา จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัทธรมาราติสัทธาเวมโนสานงพุทโผขวะติตปิโสผขวะอรหันสัมมาสัมพุทโวเวชจารณสัมปั ันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารทิสาทเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอรหันงสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลก กวิทุอานุตตโลปุริสัธรรมาสาริสัทธาเทวมโนุสานังพุทโพระขาวติติปิโสพระขาวอารัมสามาสามพู้ทวเวชจาระสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอานุ ตโลปุริสัทธรรมสาระทิสัทเาียวัมโนสาสนางพุทโธภขคาวาติติปิโสภะคขาว่าอรหังสามมาสามพูทโเวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทวอโนตัโลปุริสั ธรรมสาริสัทเีวมโนสานังูุทโธภาขาวาติติปิโสภาขาวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขตโลภวิทุอนุตตโลปุริสธรรมสาริสั ธาเทวมโนุสานังพุทโธภะคะวาติฏติปิโสภะคะวาอะรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตโลปุริสธรมมสาระถิสัทถาเทวมนุสานั มโนสานังพุทโทภาควาติติปิโสภาควาอรหังสามมาสามพูโทเวชาาจารณะ,ะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอานุตาโลปุริสัทธรรมสาราติสัทธทวมโนาสานังพ ผทวผะกขาวติติปิโสะคะขาวอรหันสามมาสามพุทเวชชาจาระาสัมปันโนสุขตโตโลกับทวอนุตาโลปุริสัทธรมาสาริสัทธาเทวมโนาสานังพุทโธภะขาวา ติปิโสภะคาวาระหัสัมาสามุูโทเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตะโลปุริสัทธรมะสารถิสัทธาเทวมโนสานังุทโทภะคาวาติติปิโสภะคาว วารหังสามมาสามพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอาโนตโลปุริสัทธรรมสาริสัทธาเทวมโนสานงพุทโภคาวาติติปิโสภาคาวาอรหัง สามมาสามพุโทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตาโลปุริสัทธมสารติสทัทธาเทวมโนาสานงพุโทโธภาขาวาติติปิโสภาขาวาอารหังสามมาสาม พุโทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนโนตตโลปุริสัทธรรมสารทิสทัทธาเทวมโนาสานังพุทโธภะควาติติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธ เชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตโรปุริสัทธรรมสารทิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสส สัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสัตรมาสาริสัทธิเวมโนสาสนาพุทโทภาควาติติปิโสภาควาอรหัมสัมมาสัมพุทโทวิชาจารณสัมปันโนสุข โตโลกาวิทูอานุตตโลปุริสธรรมสาริสะทาเทวมโนุสานงพุทโะภะคาวาติติปิโสภะคาวาอรหัมสัมมาสัม พูทโทวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโตโลปุริสัทธามสารติสัทธทวมโนสานังพุทโผขวาติติปิโสผขวาอารหันสัมมาสม ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอานุตตโลปุริสัทธามารทติสทัทธะเทวมโนสุสานังพุโทโคขวาติติปิโสคขวาอารหันสัมมาสัม พูทโทวิชาจารณะสัมปันโนส,สุขโตโลกวิทูอนุตโตโลปุริสัทธรรมสาริสัทธเทวมโนสานังพูทโทภะกขวาวติติปิโสภะกขาวอรหัมสัมมาสัม พุทโววิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัทธรรมสารทิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะควาติติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชา าจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัธรรมสารทิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะควาติติปิโสภะควาอรหังสัมมาสา ผูโทวิชาจารณะสมปันโนสุขโตโลโกวิทัวอนุตโลปุริสัทธามสาริสัทธาเทวมโนุสานังพู้โทภาควาติติปิโสภาควาอารหังสัมมาสัม พุโทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนตตโลปุริสัทธรรมสารทิสัทธาเทวมโนาสานังพุโทโธภะควาติติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชา จารณสัมปันโนสุขโตโลภวิทูอานุตโลปุริสัทธมมาราติสัทธาเทวมโนุสานงพุทโผขวติติปิโสผขวาอรหันสัมมาสัมพุทโวิาจารณสัมปัน อนุสุขโตโลกัวิทวอนุตตโลปุริสัทธรมสาริสัทธทวมโนสานงพุทโคขวะติติปิโสคขวะอรหันสัมมาสัม พุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธรรมสารทิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชา จารณสัมปันโนสุขโตโลภวิทูอานุตโลปุริสัทธรมาราติสัทธาเวมโนุสานงพุทโผขวาติติปิโสผขวาอรหันสัมมาสัมพุทโวิวชารานาสัมปัน ันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารทิสาทเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโล กวิทูอานุตโลปุริสัทธรรมสาริสาทธิ์เทวมโนุสานพูโทธพะขาวติติปิโสพะขาวอรหังสัมมาสัมพูทโเวิทาจารนสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอานุ ตโรปุริสัทธรรมสาริสัทาเทวมโนสานังพุทโทภาควาติสิติปิโสภาควาอรหังสามาสามพุทโทวิธาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกัวิทูอนุตตโรปุริสั ธรรมสาริสัทธิ์วมโนสานงุโธภะพะวาติสิติปิโสพะคะวาอรหังสัมมาสาม พุทโทวิชาจารณะสัมปันโนสุขตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัทธรมสาริสัทธทวมโนสานงพุทโคขวะติสติปิโสภะคขวะอรหัสัมามาสามพุทโท ยชาจารณสัมปันโนสุขโตโลภวิทูอนุตะโลปุริสัทธรมาราิสัทธาเทวมโนสานงพุทโผขวาติสิติปิโสผขวาอรหัมสัมมาสัมพุทโเวชาจารน สัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสัทธามสาริสัทธาเทวมโนสานังพูทโทภควาติสิติปิโสภคาวาอรหันสัม ชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัทธรมสาริสัทธา์เทวมโนสานางพุทโทภะขาวาติสิติปิโสภะขาวาอรหังสามมาสาม ุโทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารทิสาทเทวมโนาสานังพุโทโธภะควาติสิติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธเวชา จาณสัมปันโนสุขโตโลภวิทูอโนตโลปุริสัทธมมาราติสัทธทวมโนสาสนาพุทโทภะขาวาติสติปิโสภะขาวาอรหังสัมมาสัมผูโทเวชจาณาสัมปัน อนุสุขโตโลกัวิทูอานุตโลปุริสทธรรมสาริสัทาเทวมโนุสานังพุททธภะขวะติสิติปิโสภะขวะอรหันสัมามาสาม โู้ทวีชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัทธามสาราติสัทธทวามนุสานังพูโทวผะขวาติสิติปิโสภะขวาอรหันสัมมาสามพผูโทวีชา จารณนสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตโลปุริสัทธามสาราติสัทธาเวมโนุสานังพุทโทภาขาวาติสิติปิโสภาขาวาอรหังสัมมาสัมพุทโทวิชาจารณนสัม อานุสุขตโลภวิทูอนุตตโลปุริสธรรมมสาริสัทธาเทวมโนุสานังพุทธวะภาควาติสิติปิโสภาควาอรหัมสัมมาสัมพุทธวิชจารณสัมปันโนสุขต โลกวิทุอนุตตโลปุริสัรรามสาริสาทธิ์เทวมานสานงพุทโธภาควาติสิติปิโสภาควาอรหันสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุ อานุตตโลปุริสัทธรรมสาริสัทธา์เทวมโนุสานงพุทูตภาควาติสิติปิโสภาควาอารัมสัมมาสัมพุทโวเวชานารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอานุตตาโล ปุริสัธรรมสาริสัทเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัทธรรมะ สารติสัทธาท์เทวมโนสานังพุทโธภะขาวาติสิติปิโสะคะขาวอรหัมสัมมาสัมพูทวธวชจารณสัมปนโนสุขโตโลกวิทวอนุตโลปุริสัทธมสารติสัทธ เทวมโนสนานังพุทโธภะคะวาติสิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสาั โทเวชาจาระสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโตโลปุริสัตถามาสาริสัทธาเวมโนสานังพูทโทพระขาวาติสิติปิโสพระขาวาอรหัมสัมมาสัม พูทโทววชาจารนสัมปันโนสุขโตโลภวิทูอานุตโลปุริสัทธามสาราติสัทธาเวมโนสานังพุทโผขวาติสิติปิโสผขวาอรหังสัมมาสัมพูทโทววชา จาณณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอานุตตโลปุริสัทธมมาราติสัทธิเวมโนุสานงพุทโผขวะติสิติปิโสผขวะอรหังสัมมาสัมพุทโวเวชจาณาณสัม ปโนสุขตโลกาวิทูอานุตโลปุริสัทธามาสาริส at ัทธาเทวมโนุสานังพุททธภะขวาติส ah ิติป ah ah am ิโสภะขวาอรหัมสัมมาสัม พผูโทวีชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตโตโลปุริสธรรมสาริสธาเท,าทวมโนาสานังพูโทวธภกขาวติสิติปิโสผควขาวอารหัมสัมมาสัมพผูโทวีชา าจารณะสัมปันโนสุขโตโลภวิทุอานุตโลปุริสัทธามาราติสัทธาเวมโนสานงพุทโทภคขวะติสติปิโสภคขวาอรหังสัมมาสัมพุทโทวิชาจารณะสัม ปนโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัทธรรมสารทิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมา ชาจารนาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโตโลปุริสัทธามาราติสัทธทวมโนุสานังพูทโทภคขวาติสิติปิโสภคขวาอารหังสัมมาสัม พุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัทธมมสารทิสทัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติส